เอาครับ
อ่ะโอเคค่ะนักเรียนจ๊อบอยากจะอธิบายไหมคะ
อยากครับผม
โอเคค่ะ
ข้อแรกไปที่ทีลอซูก่อนฮะอันนี้ผมเคยไปตอนเด็กๆนะครับอยู่จังหวัดตากผมจำได้ว่าคุณพ่อผมได้ไปถามแล้วเขาบอกว่า50 บาท
โอ้ย
เด็กเด็กกี่ขวบกี่ขวบครับ
โอ้ตอนนั้นผมน่าจะประมาณแค่ 7-8 ขวบครับ
โอ้ยความจำดี
โอ้โห จำดีนะความจำดีเออ
แปลว่า
อย่าทำเยอะครับผม
แล้วราคาเดิมตั้งแต่
ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น
ตอนนั้น
คิดว่าไม่ขึ้นครับคิดว่าไม่ขึ้นข้อ4ครับน้ำตกแม่สุรินทร์อันนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ว่าคำว่าแม่สุรินทร์เนี่ยมันเขาไม่ได้ตั้งตามชื่อจังหวัดนะเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าแม่สุรินทร์แม่สุรินทร์ที่เขาเรียกว่าแม่สุรินทร์แม่สุรินทร์
อ๋อ
ครับผมแม่สุรินทร์เนี่ยเขาเป็นคน <laughs> คือจริงๆอ่ะน้ำตกเนี่ยเป็นอยู่ในเนื้อที่ของบ้านเขาแล้วเขาอ่ะบริจาคให้ส่วนกลางเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาเที่ยวแม่สุรินทร์เป็นคนที่มีน้ำใจมากเพราะฉะนั้นราคาเข้าเนี่ยจะต้องต่ำมาก
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ครับ
30 บาทครับ